เอาละครับทุกคนวันนี้นะคุณก็อยู่ในรายการสรุปมังงะโตเกียวรีเวนเจอร์ตอนที่ 238
คำเตือนคลิปนี้มีเนื้อหาที่ spoil ถ้าใครไม่ชอบ spoil เนี่ยก็ควรปิดคลิปนี้ไปก่อนได้เลย ส่วนใครที่อยากรับฟังรับชมแล้วเพื่อไม่ให้เสียเวลานั้นเราไปเริ่มคลิปนี้กันเลยดีกว่านะครับไป ในตอนนี้นะครับทั้ง 4 คนทาเคมิจิ จิฟุยุ ฮักไค แล้วก็อินุปี้เนี่ยช่วยกันคิดว่าจะเอาใครมาร่วมทีมเพิ่มขึ้นดี เพราะในตอนนี้ทาเคมิจิเนี่ยต้องการพยายามที่จะหาคนเข้ามาร่วมทีมเพิ่ม ซึ่งคนที่ทาเคมิจิต้องการให้มาเข้าร่วมทีมเนี่ยต้องเป็นคนที่เป็นที่ปรึกษาให้กับทีมได้ และเป็นคนที่มีรสนิยมที่ดีอีกด้วยทาเคมิจิเลยพูดขึ้นมาว่า คนคนนั้นน่ะจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากมิซึยะคุง พวกเราน่ะต้องการเขาและเชิญเขามาเข้าร่วมทีมให้ได้ ทุกคนในที่นี้ก็ต่างกันเห็นด้วยนะครับที่จะเอามิซึยะเนี่ยเข้ามาร่วมทีม Thousand Winter ทั้ง 4 คนเนี่ยจึงได้เดินทางไปที่บ้านของมิซึยะเพื่อที่จะชักชวนทาบทามให้มิซึยะเนี่ยเข้ามาร่วมทีม Thousand Winter เมื่อมาถึงยังหน้าบ้านปุ๊บเนี่ยฮักไคก็ได้ตะโกนเรียกมิซึยะอย่างดังเลยทากะจัง ลูนะที่เป็นน้องสาวของมิซึยะเนี่ยก็ได้แง้มประตูออกมาพร้อมกับพูดบอกฮักไคไปว่าช่วยเบาๆหน่อยนะ เพราะว่าในตอนนี้นะพี่มิซึยะยุ่งมากเพราะจะมีการประกวดงานแฟชั่นดีไซน์ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ ซึ่งในงานนี้เนี่ยมันเป็นโอกาสที่ดีสำหรับดีไซเนอร์หน้าใหม่อย่างพี่มิซึยะเลยล่ะ ฮักไคที่สงสัยก็ได้ถามไปว่าเออทากะจังเนี่ยไม่ได้เกลียดพวกของรางวัลหรืองานพวกนี้หรอกเหรอลูนะเนี่ยจึงได้ตอบไปว่าพี่มิซึยะเขาก็พูดแบบนั้นแหละ แต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับดาเคนน่ะพี่มิซึยะน่ะไม่กินไม่นอนหมกตัวอยู่แต่ในห้องและคอยออกแบบงานต่างๆ อยู่ภายในห้องนั้นอยู่ตลอดเวลาเลยทาเคมิจิเนี่ยจึงได้ขอเข้าไปพบกับมิซึยะ เมื่อทาเคมิจิได้เข้ามายังห้องของมิซึยะเนี่ยทำให้พวกเราได้เห็นนะครับว่าห้องของมิซึยะในตอนนี้ค่อนข้างที่จะมีของกาดเกลื่อนเต็มพื้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นของที่ใช้ในการออกแบบ หรือว่าพวกอาหารการกินเครื่องดื่ม หรือเสื้อผ้าเนี่ยต่างกาดเกลื่อนในห้องนี้เต็มไปหมดเลยนะครับในตอนนี้ก็ทำให้พวกเราได้เห็นอีกนะครับว่าหน้าตาของมิซึยะเนี่ยค่อนข้างที่จะทรุดโทรมลงมากเลย แถมยังมีการปล่อยเนื้อปล่อยตัว มีเครามีหนวดขึ้นมาเล็กน้อยด้วยนะ หรือว่าจะเป็นสไตล์แบบใหม่ของมิซึยะคุงหรือเปล่าพี่แกอยากไว้หนวดหรือเปล่าอะไรงี้ แต่ก็อย่างว่าแหละสีหน้าค่าตาของมิซึยะเนี่ยค่อนข้างที่จะทรุดโทรมค่อนข้างที่จะหม่นหมองมาก มิซึยะที่ได้เห็นทาเคมิจิมาหา มิซึยะจึงได้ไปคุยกับทาเคมิจิเป็นการส่วนตัวที่ชิงช้าข้างนอกบ้าน มิซึยะเลยเปิดคำถามขึ้นมาว่า นายมาหาฉันทำไมเหรอทาเคมิจิคุง ทาเคมิจิก็ได้บอกไปว่า พวกเราน่ะจะไปสู้กับไมกี้เลยสร้างทีมขึ้นมา ก็เลยอยากจะถามว่ามิซึยะคุงอยากจะเข้าร่วมด้วยไหม มิซึยะจึงได้ตอบไปว่า ฉันอยากจะเจอหมอนั่น และภาพมังงะเนี่ยก็ตัดไปที่flashback วันที่หิมะตก ในตอนนี้เนี่ยเป็นฉากที่มิซึยะเนี่ยอยู่กับดราเคน2คนนะครับ หน้าตาของมิซึยะในตอนนี้ร่าเริงแจ่มใสเหมือนคนปกติเลยนะครับ และไม่มีหนวดไม่มีเคราแต่ผมยาวขึ้นกว่าเมื่อก่อนด้วยนะ เมื่อก่อนเนี่ยออกจะสั้นๆนิดนึง ตอนนี้เนี่ยค่อนข้างยาวหน้าตาหล่อเท่อยู่ มิซึยะก็ได้ถามดราเคนไปว่าไม่เจอกันนานเลยนะดราเคน ทั้งสองเนี่ยก็ได้พูดคุยกันสักพักหนึ่งจนมาถึงประโยคที่ดราเคนได้ถามมิซึยะไปว่า มิซึยะนายน่ะชินกับการอยู่แบบไม่มีตัวมันได้ไหม สำหรับฉันน่ะฉันทำไม่ได้เลยล่ะเหมือนว่าฉันจะไม่ชินกับการที่เป็นแบบนี้นั่นคือเหตุผลที่ฉันจะกลับไปมีชีวิตแบบนักเลงอีกครั้งหนึ่งฉันน่ะจะไปติดตามไมกี้ส่วนนายน่ะก็เป็นดีไซเนอร์ให้ได้นะโอเคไหมมิสึยะภาพมังงะเนี่ยก็ได้ตัดมายังตอนปัจจุบันทาเคมิจิในตอนนี้ที่ได้ฟังเรื่องราวที่มิสึยะได้เล่าออกมาเนี่ยทาเคมิจิเนี่ยก็น้ำตาแตกเหมือนกันนะครับค่อนข้างซึ้งเลยกับเรื่องที่มิสึยะได้เล่าออกมาและทาเคมิจิก็ได้มั่นใจอย่างหนึ่งเลยนะครับและประจักษ์ต่อหน้าเลยว่ามิสึยะเนี่ยจะไม่มาเข้าร่วมแน่นอนเพราะมิสึยะเนี่ยได้ให้คำสัญญากับดราเคนไว้แล้วว่าจะกลายเป็นดีไซเนอร์ให้ได้และมิสึยะในตอนนี้ก็ได้กลับไปออกแบบยังห้องของตนเองอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับทาเคมิจิเนี่ยก็ได้เดินไปบอกกับเพื่อนๆในกลุ่ม Thousand Winter ว่ามิสึยะคุงน่ะจะไม่เข้าร่วมทีมกับพวกเราแต่พวกเราน่ะก็จะมา support ความฝันของเขากันเถอะโดยไม่ให้มิสึยะคุงเนี่ยเข้ามาร่วมเกี่ยวกับการต่อสู้ให้มิสึยะเนี่ยกลายเป็นดีไซเนอร์ที่ดีที่โด่งดังให้ได้ และเวลาก็ล่วงเลยผ่านไปถึง1สัปดาห์ตอนนี้ทาเคมิจิและทุกคนในแก๊ง Thousand Winter เนี่ยก็อยู่ต่อหน้างานประกวดแฟชั่นดีไซน์ซึ่งในงานนี้เนี่ยก็มีมิสึยะเข้าร่วมด้วยในภาพมังงะเนี่ยก็ได้จบตอนลงเพียงเท่านี้ตอนหน้าเนี่ยจะมีการเล่าเรื่องเกี่ยวกับที่ทาเคมิจิได้มายังงานประกวดแฟชั่นดีไซน์ของที่มิสึยะเข้าร่วมหรือเปล่านะ ถ้ามีเนี่ยอยากเห็นแล้วนะครับว่าสิ่งที่มิสึยะได้ออกแบบออกมาเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องราวเก่าๆเกี่ยวกับโตมันหรือเปล่าก็อยากจะเห็นผลงานของมิสึยะที่ได้ออกแบบให้กับทุกคนในงานได้เห็นนะหรือบางทีเนี่ยตอนหน้ามิสึยะอาจจะแบบเปลี่ยนใจเข้ามาร่วมทีม Thousand Winter ของทาเคมิจิก็ได้แบบไปออกแบบเรื่องราวเกี่ยวกับโตมันหรือว่าเกี่ยวกับทาเคมิจิไมกี้ดาเคนต่างๆเนี่ยทำให้นึกถึงวันวานเก่าๆจึงทำให้มิสึยะเนี่ยอยากที่จะร่วมด้วยช่วยกันทาเคมิจิเพื่อที่จะหยุดยั้งไมกี้ที่โดนความมืดครอบงำอยู่ในตอนนี้ก็ยังว่าแหละมิสึยะเนี่ยเป็นหนึ่งในคนเก่าแก่ของแก๊งโตมันด้วยนะครับเป็นคนรู้จักกับไมกี้ตั้งแต่สมัยเด็กๆเลย นั่นแหละนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอพอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับคำพูดไหนที่มันยังดีพอหรือว่าคำพูดไหนที่มันยังผิดอยู่เนื้อหาไหนที่มันยังไม่ดีพอหรือว่าเนื้อหาไหนที่มันยังผิดอยู่ก็ต้องขออภัยกันนะที่นี้ด้วยท่านผู้ชมเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้เลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับกดติดตามด้วยล่ะ